มือใหม่หัดเคียวก็ว่า
อุ้ย ไปกินหอด
เออ เอาออกโลด
ออกเลยบ่
เอาออกโลด แต่ว่าอย่าเฮ็ดเคียวตกก็แล้วกัน
คันเอาง่านี่ออกนี่มันขาดเลยถุงมือ
การจะเอาไล่ การจะเอาทางออกเนี้ยออกไปข้างหน้า ก้าวเดียวก็พอ จะยางหลายก้าวพอ
โอ้ เจ็บหำ
โกะ อย่ามาฟังผีนี่
โอ้ เจ็บหำ
ดึง
มาตีเลย
มาสอดฟังพี่
โอ้ย สิเฮ็ดคือแต่ว่าขายอีกซะเนาะกู โอ้ย
อย่าเอาเข้าไปยาวปานนั้น ค่อยๆ แซะปลายเคียวลงแหม ค่อยๆ แซะปลายเคียวลงข้างนั่นล่ะ เอาลงให้มันได้เด้อ
ใส่ที่ลงที่จะทางนี้ละ
นั่น ไอ้ยังเคี่ยอัน ผ้าอ้อมมันออกนั่น ผ้าอ้อมหม่องด้ามเคียวนั่นเคี่ยวออก นั่นล่ะ ค่อยๆ แซะลงนั่น อย่าเอาเข้าไปหลายปานนั้น เออ ค่อยๆ สอดลงมา ค่อยๆ เอาลง
มันบ่อ้าเนาะ
มันบ่อ้า ปลายเคียวมันอยู่ เอาต่ำลงมาอีก นั่นละ ค่อยๆ สอดเข้าไป
ปลายเคียวมันอยู่ใดนี่ออก
อยู่ซื่อนั่นละ ดึงลงมา เออ
มือหนึ่งดัน
ขาดอีก
มือหนึ่งดันไปสิ มือหนึ่งทก มันสิ ค่อยเข้าไปเรื่อยๆ
มันเข้าไปแล้วเด้อนี่ แต่ว่ามันบ่กิน
เออก็ เออยืนอยู่หม้องเก่ามันนั่นล่ะ ไปดึงข้อไล่ดึงหัวไล่ลง เอาเขี้ยวออกมา
ขอลองเถอะ
กลับมายืนอยู่ซื่อเก่า ดึง ดึง
มันเอาออกบ่ได้
ดึงลงมา ดึงให้มันหลุด
บาดพูดตีนมันบ่ได้ตีเด่น
มันบ่ได้ติด
มันบ่ติด
ขึ้นมายืนอยู่หม้องเก่า
จักไปเที่ยวอยู่แก่ได้เดี๋ยวนี้
ปลายเขี้ยวอยู่ข้อไล่แล้ว
บ่หาหรอ ก็บ่เห็น
ไป
ขึ้นมายืนอยู่ฝั่งพี่แหม
ค่อยจะออกเสร็จ บ่ได้
ได้เพราะว่าเจ้าของยืนอยู่ฝั่งพี่ฝั่งพุ่นมันสิกะขัดกับต้นตัว มายืนอยู่ฝั่งพี่ละถูกแล้ว
มันติดไปบ่ได้นั่นน่ะ มันติดอันนั้น
มันติดงานั่นตัวหั่น เอา4 นาทีแล้วเอา
คือว่าตอบไว้ก่อน
บ่ตอบไปตัดต่อเอา
ตัดบ่เป็น
คันเฮ็ดจั่งซั้นระวังลายไหลลงนำด้ามเคียวก็แล้วกัน
บ่อยากจะเอาเขี้ยวออกกันนี่เดี๋ยวนี้
นั่น นั่นละเราก็ดึงลาย ยกขึ้น
บ่แม่น มันต้องเอาข้างการนี่ออกมองข้างการสันเขี้ยวออกมันจังโจกเขาได้
เอาเขี้ยวออกมาก่อน ดึงลงมาเลย
เขี้ยวบ่ออก ใส่เข้าไป เอาอันนี้ออกก่อน
ดึงข้อลายมันดึงหัวลายมันเบิ่งกันน่ะแม่อยู่ว่ามันขาดแล้วเดะนั่น
อันนี้
เออยังกีด
มันขาดเพราะแรงแล้ว
เอาให้อยู่ ถ้าดึงเราจะตุ้มจะดึงข้อไล่มันขาดแล้วนี่ยังออกมายืนอยู่เพีย
หยับลงหยับออกมาอีก
พูดเลยยับออกมา คอนี่เบิ้งเอาทับเที่ยวบ่ได้นั่นแหละ
ไป
เออ
เอา
มันขาดแล้ว มันสิขาดแล้ว
ปลายเที่ยวออกมา
ว่าซั่นสิบอกให้ดึงหัวลายเฮ็ดหยัง